มีเรื่องเล่ามากมาย เกี่ยวกับวิญญาณในโรงพยาบาลแห่งนี้ จนที่สุด โรงพยาบาลก็ได้ปิดปรับปรุงไป
สวัสดีครับผมจัตุพรรักไทยเจริญชีพนะครับชื่อเล่นชื่อก๊อกนะครับ ถ้าในวงการก็ก๊อกเท่ากับเกมผีครับงั้นทุกวันนี้ก็ยังก๊อกเป็นเกมผีอยู่ครับเพราะว่าเราก็ทำเกมผีอยู่ <laughs> เรารู้สึกว่าเกมที่เราเล่นเนี่ยทำไมเขาไม่ทำแบบนี้นั่นแหละมันจะเกิดคำถามว่าทำไมเขาไม่สร้างแบบนี้วะ
มาริสา
นั่นคือสิ่งที่เราอยากทำคือหาแล้วล่ะตอนที่จะเข้าม.4 ม.5 ก็รู้ว่าในเมืองไทยเนี่ยมันไม่มี จริงๆเรียกไว้ว่าทิ้งความฝันเรื่องของการสร้างเกมไปแล้ว คิดว่าชีวิตนี้น่าจะไม่ได้หรอกคงไม่มีแล้วก็ป่วยนะครับไอออกมาเป็นเลือดเลยนะแก้วหนึ่งเต็มๆ ถ้าอย่างนั้นต้องกลับไปที่ยุคโดเรมอนนะฮะเดี๋ยวเรานั่ง time machine ไปโดเรมอนก่อนละกันนะฮะ
อารยา เธอจะพาฉันไปไหนอะ
เกิดมาในปี 2525 นะครับปีนี้โอ้โห 41 ปีละตั้งแต่จำความได้ก็ชอบของเล่นเหมือนเด็กๆทั่วไปโตขึ้นมาอีกหน่อยก็อ่านการ์ตูนครับถ้าถามว่าการ์ตูนเล่มแรกที่จำได้เป็นเล่มแรกเลยนะได้มาจากปั๊มเชลเมื่อก่อนมันจะเป็นการ์ตูนสโนไวท์ที่เขาแจกในปั๊มเชลอ่ะมันจะเป็นพวกคนสโนไวท์คนแคระทั้ง7ในสมุดระบายสีอะไรเงี้ยครับ เรารู้สึกชอบเรื่องพวกนี้นะครับพอเราโตขึ้นมาแล้วเราเริ่มอ่านหนังสือได้แล้วกันอ่านหนังสือออกก็จำความได้ว่าเราก็ซื้อการ์ตูนก็มีโดเรมอนมีดราก้อนบอลอะไรเงี้ยนะครับเราก็จะโตมากับการ์ตูน
เร็วมาเล่นกันมาเล่นกัน
เดี๋ยวผมเนี่ยซื้อเครื่องอัตลิ นะครับเครื่องแรกให้เล่นก็ตื่นตาตื่นใจมากมันจะเป็นเครื่องแบบอัตลิเล่นโยกโยกไปจอยโยกโยกอะไรเงี้ยนั่นแหละครับนั่นคือครั้งแรกที่รู้ว่าโอ้นี่มันคือเกม โตขึ้นมาถามว่าความอยากสร้างเกมมันยังไม่มาขนาดนั้นมันมาเอาตอนช่วงแบบมัธยม เรารู้สึกว่าเกมที่เราเล่นเนี่ยทำไมเขาไม่ทำแบบนี้นั่นแหละมันจะเกิดคำถามว่าทำไมเขาไม่สร้างแบบนี้วะ พอเราไม่รู้สึกว่าเอ้ยทำไมเขาไม่สร้างแบบนี้เราเฮ้ยเราทำได้ไหมนั่นคือสิ่งที่เราอยากทำโตมาอีกนิดนึงก็รู้ว่าในเมืองไทยเนี่ยมันไม่มี คือหาแล้วล่ะตอนที่จะเข้าม.4 ม.5 คือเราไม่อยากเรียนม.4 ม.5
จริงสิ ตอนม.ปลาย เธอเคยมีอาการแปลกๆ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย
เราอยากเรียนสายอาชีพ แต่ว่าด้วยอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าความเป็นเด็กวาดรูปวาดการ์ตูนมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยเราก็เลยไปเรียนช่างศิลป์จริงๆเรียกไว้ว่าทิ้งความฝันเรื่องของการสร้างเกมไปแล้วคิดว่าชีวิตนี้น่าจะไม่ได้หรอกคงไม่มี จนกระทั่งจบช่างศิลป์ตอนอายุ 17-18 นะครับก็เรียกได้ว่าไม่ได้มายุ่งข้องเกี่ยวกับเกมเลยนะครับจบมาอาชีพแรกคือทำร้านนำบัตรแล้วก็ไปเป็นเด็กดับโรงพิมพ์แล้วก็ป่วยนะครับไอออกมาเป็นเลือดเลยนะแก้วหนึ่งเต็มๆเป็นวัณโรค
ฉันรักเธอมาริสา
ตอนอายุน่าจะ 19-20 โดยประมาณนะครับก็ระหว่างที่ป่วยก็ไปเป็นเจ้าของร้านเน็ตก็หลังจากนั้นก็พอหาย ก็ไปเป็นคนออกแบบจิวเวลรี่หลังจากออกแบบจิวเวลรี่เสร็จก็ไปเป็นช่างแอร์นะครับตั้งช่างแอร์ในตำนานนะฮะ
ที่นี่มีคนแปลกๆอยู่ด้วยอ่ะ เรารีบไปกันเถอะ
ช่วงจังหวะนั้นก็แบบ เราอยากจะสร้างเกมอยู่ตลอดเลยนะแบบอยากเราไว้หาหนังสือมาอ่านมันก็จะมีหนังสือออกมาทุกยุคอะเนาะสร้างได้นิดๆหน่อยๆตามหนังสือเขานู่นนั่นนี่จนถึงวันที่ตอนนั้นอายุ28แล้วจะเข้า29แล้ว10ปีผ่านไปแล้วตั้งแต่เราเรียนจบ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะเรียนคอร์สระยะสั้น ก็ถึงมาเจอที่ศรีปทุมว่ามีสาขาแอนิเมชันและเกมเราก็ลองไปสอบดูแต่ตอนนั้นอายุตอนไปสอบก็29แล้วนะครับ ก็แบบทำไม29กลับมาเรียนล่ะอะไรเงี้ยแต่อาจารย์เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะฮะก็กลับไปสัมภาษณ์เราก็เพิ่งรู้ว่าไอ้ที่เราสัมภาษณ์เนี่ยมันเป็นทุนแบบปีนึงเขาให้แค่ค่าเทอม เขาแต่ค่าเรียนเนี่ยมันก็หนักอยู่ ต้องบอกว่าเป็นจังหวะวัดใจครับได้กยศ ถ้าไม่ผ่านตอนนั้นก็ไม่มีวันนี้นะบอกเลย
นั่นเป็นเหตุให้ฉันต้องมาที่นี่ คืนนี้
วันที่เรียนคือขอตังค์แม่เลยกลับไปเกณฑ์เด็กอีกรอบหนึ่งตอนอายุ29ว่าขอตังค์แม่วันละ100 200ไปเรียนนะครับจนกระทั่งมาปี3ที่เราจะทำงานเริ่มทำงานทีสิทธิ์ ไปเจออุปกรณ์ VR ที่แบบเฮ้ยนี่แหละมันคือสิ่งที่เราอยากทำนะครับแล้วเราก็เลยลองสร้างเกมด้วยอุปกรณ์ VR เป็นเสนอทีสิทธิ์
ช่วยด้วย
ชื่อเกมชื่อ b l o t นะครับตอนนั้นเราสร้างเสร็จเราก็ไปเสนออาจารย์แล้วเราก็เอาเกมเนี่ยไปอัปโหลดบนอินเทอร์เน็ต นะครับมันมีฝรั่งเล่น มันมีฝรั่งเล่นหมายถึงเล่นแล้วมันลง YouTube แล้วมันจะมีอยู่คนหนึ่งชื่อโปยเซต ด้วยความภาคภูมิใจของเราเฮ้ยมีฝรั่งเล่นด้วยนะครับเราก็มาแชร์ใน Facebook พอดีจ่าดราม่าเขาเห็นเอาไปแชร์ต่อในกลุ่มเท่านั้นแหละครับมันเหมือนแบบไฟลามทุ่งเลย
ที่นี่กำลังดังในเน็ตเลยนะมึง ต้องอินเทรนด์หน่อยดิวะ
มันมีแต่คนมาคอมเมนต์โอ้ยเกมผีโอ้ยน่ากลัวนู่นนั่นนี่คนยูทูบเบอร์เอาไปเล่นคนนู้นเอาไปเล่นมีเรียกมาสัมภาษณ์นู่นนั่นนี่ก็เลยกลายเป็นที่มาว่าตอนนั้นเป็นเกมผีไทยที่เล่นด้วย VR เกมแรกก็เราก็ได้สัมภาษณ์สื่อถึงได้โอกาสเปิดบริษัทเกมครั้งแรกเราก็เลยสร้างเกมแรกที่ชื่ออารยา
อารยา
นั่นคือที่มาเลยก่อนที่จะไปถึงอารยามันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ คือเราต้องการให้เกิดภาพจำครับภาพจำว่าเหมือนกับเวลาถ้าเราเล่น GTA เราก็รู้ว่าคือของ Rockstar อะไรเงี้ยเราก็จะบอกว่าเฮ้ยโคนามิมี Silent Hill อะไรเงี้ยเราอยากให้เกิดแบรนด์ตรงนั้นขึ้น พอมันเกิดแบรนด์ที่รู้ว่าเอ้ยโอเคมันมีเกมผีของค่ายนี้ อีกหน่อยมันก็จะรู้ว่าโอเคถ้าจะเล่นเกมต้องของค่ายนี้เท่านั้นนั่นคือสิ่งที่เราอยากทำ เรานึกถึงย้อนกลับไปเมื่อวันที่เรากำลังอยากเรียนเนี่ยถ้าเราเจอโครงการนี้เราคงจะ happy มากๆเราคงจะมานั่งดูแล้วก็นั่งเรียนแบบคอร์สออนไลน์ต้องบอกว่าดีใจครับที่ภาครัฐเห็นถึงประโยชน์ของอุตสาหกรรมเกมแล้วก็ ดีใจที่ดีป้าเนี่ย ทำโครงการนี้ต่อเนื่องนะครับเราก็เห็นถึงความพยายามในการปรับเปลี่ยนหลักสูตรในการพยายามที่จะ สร้างอะไรบางอย่างนะครับแล้วเราก็ ต้องบอกว่าเราอยากมีส่วนร่วมนะครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นการสร้างอนาคตนะครับ
มีอะไรอีกไหม จะนอนแล้ว แค่นี้นะ
ความฝันทำเถอะครับทำเถอะครับผมชอบคำหนึ่งว่าสิ่งที่เราจะเสียใจในที่สุดในชีวิตคือสิ่งที่เราไม่ได้ทำ ไม่ใช่สิ่งที่เราทำไปแล้วนะครับมันคือสิ่งที่เราไม่ได้ทำมากกว่าเราท้อได้แต่อย่าเพิ่งแบบถอยออกนะครับมันมีคนเรามันกว่าจะเดินไปถึงสิ่งที่เราทำได้ครับมันต้องใช้เวลานิดนึงโอกาสถ้ามีโอกาสมาคว้าไว้ครับนะฮะ
ทิ้งฉันไปหมดทุกคน ไม่มี